สวัสดีค่ะ เขาบอกว่านะคะ เราไม่อดทนต่อความสำเร็จ เราก็ต้องอดทนต่อความลำบากอยู่ดี ชื่อหญิงค่ะ อลิสา อาพรชัย ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะคะ โค้ชทัชจิก พี่ป๊อป พี่นุ พี่จา และก็พี่โตโต้คุณธรรมเสงี่ยมเนตรค่ะ ในช่วงที่วิกฤตกำลังเกิดขึ้นนะคะ หลายธุรกิจเลยนะคะ ที่กำลังแย่ แต่กลุ่มธุรกิจสุขภาพและการดูแลรูปร่างนะคะ กลับเติบโตขึ้นมากๆในยุคการตลาดออนไลน์นี้ ดังนั้นค่ะ เราจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับการออกไปคุยกับคนที่สนใจนะคะ แต่ครั้งนี้โชคดีมากๆค่ะ ที่เราไม่ได้คุยคนเดียวค่ะ เรามีโค้ชที่เชี่ยวชาญและเป็นมืออาชีพด้วย เพื่อช่วยให้การเปิดใจครั้งนี้นะคะ ดีที่สุดแบบไม่กล้าปฏิเสธเลยเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับกระบวนการ ห้า บทบาทนะคะ ว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่ต้องรู้และเข้าใจก่อนสปอนเซอร์รีบอร์นออนไลน์นะคะ ทำไมเราต้องทำความรู้จักกับ ห้า บทบาทนะคะ เพื่อให้เกิดการทำเคสร่วมกันนะคะ ระหว่าง upline คือโค้ชของเรานะคะ และ downline คือตัวเรานะคะ ให้มีประสิทธิภาพ และการเตรียมความพร้อมของ downline คือตัวเราเนี่ยค่ะ ว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมดีอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะคะ การตัดสินใจก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยค่ะ ห้า บทบาทมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เลข ห้า ก็คือ ห้า ข้อเนาะ ข้อแรกเลย บทบาทแรกการโปรโมทถามนำค่ะ บทบาทที่สองนะคะ การตั้งใจฟังและพูดเสริมค่ะ บทบาทที่สามค่ะ การเตรียมอุปกรณ์เช่นรูปรีวิว บทบาทที่สี่ค่ะ การแชร์ Why I Join และบทบาทที่ห้า บทบาทสุดท้ายนะคะ การโทรถาม การส่งลิงก์ และโปรโมทรอบประชุมที่ใกล้ที่สุดนะคะ ทั้ง ห้า บทบาทนี้นะคะ สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราทำได้ตั้งใจทำนะคะ การตัดสินใจนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ การโปรโมทและการถามนำคืออะไรนะคะ เพื่อนๆลองนึกถึงการเจอกันครั้งแรกนะคะ ของบุคคลที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเนาะ จะต้องมีความกังวล มีความเกรง ดังนั้นค่ะ เราจะต้องมีการโปรโมทก่อนที่เคสจะมาเจอกับโค้ชเรานะคะ เราต้องพูดถึงโค้ชนะคะ เชิงบวก ให้เคสที่เราจะสปอนเซอร์ได้รู้จักกับโค้ชนะคะ เพื่อความน่าสนใจและเกิดความสบายใจขึ้นนะคะ ส่วนสิ่งที่เราจะโปรโมทก่อนได้นะคะ ก็สามารถโทรไปบอกก่อนเนาะ หรือว่าแชทไลน์นะคะ แล้วก็ทางซูมก็ได้นะคะ ก่อนที่จะมาเจอโค้ชและพอมาเจอโค้ชต่อหน้าเนาะ ก็มีการแนะนำให้รู้จักกันเกิดขึ้นอีก ทำให้บรรยากาศนะคะ เกิดความสบายใจขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องที่ควรโปรโมทนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ข้อนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ จะต้องทำให้โค้ชของเรานะคะได้รู้จักนะคะ อย่างเช่นเคสเราจะรู้จักกับโค้ชว่าโปรไฟล์ของโค้ชของเราอะ เป็นใคร มีอาชีพอะไร เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย อายุเท่าไหร่ ไลฟ์สไตล์คืออะไรนะคะ อย่างที่สองนะคะ ผลลัพธ์ค่ะ เรื่องของหุ่นนะคะ ถ้าเขาสนใจในเรื่องของหุ่นเนาะ อยากมีซิกแพค อยากมีรูปร่างที่ดีนะคะ เราก็ต้องโปรโมทว่าโค้ชของเราอะหุ่นดีซิกแพคขนาดไหนนะคะ หรือว่าเขาสนใจในเรื่องของสุขภาพ เราก็ต้องโปรโมทให้ได้เนาะว่าก่อนหน้านี้โค้ชของเราสุขภาพก็ไม่ได้ดีนะ แต่ตอนนี้สุขภาพดีมากๆนะ และสิ่งสำคัญการที่เขาอะสนใจดูแลสุขภาพรูปร่างตอนนี้เขาสามารถมีรายได้หลักแสนหลักล้านเท่าไหร่นะคะ อย่างที่สามค่ะ จุดเชื่อมโยงความเหมือน อันนี้สำคัญมากๆค่ะ เป็นเรื่องของการต้องเป็นพวกเดียวกัน อย่างเช่นนะคะ ถ้าโค้ชกับเคส เราแนะนำแบบนี้ค่ะ โค้ชของเราอ่ะชอบการออกกำลังกายเหมือนเธอเลย โค้ชของเราชอบสะสมกล้องถ่ายรูปเหมือนเธอเลย เห็นไหมคะว่าพอเราเชื่อมแบบนี้ค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเออมีความเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน และอันที่สี่ค่ะ สุดท้ายค่ะ ความประทับใจของเราค่ะ ที่มีกับโค้ชนะคะ ว่าเขาอ่ะดูแลเราดียังไง หุ่นเรามีผลลัพธ์มีรูปร่างแบบไหนนะคะ เขาจะได้เกิดความเชื่อมั่นนะคะ ว่าถ้าได้มาดูแลเขา เขาก็จะได้หุ่นดี และรู้สึกมีความสุขเหมือนที่เราได้รับนะคะ อ่านี่เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับการโปรโมทโค้ชก่อนมาเจอกับเคสนะคะ สวัสดีจ้าพรุ่งนี้นะจ๊ะเรามีนัดกันตอนเที่ยงครึ่งนะพรุ่งนี้เราจะแนะนำให้เธอรู้จักโค้ชที่ดูแลเราให้รู้จัก เป็นวิศวกรเหมือนเธอเลย ที่สำคัญนะเขาชอบออกกำลังกายเหมือนกัน แต่เราก็เห็นเขาออกมานานมากหุ่นก็ยังไม่ดีนะคะ แต่พอมาเจออีกสามเดือน โอ้โห ตกใจเลย โค้ชเรานะ หุ่นดีมากๆ มีซิกแพค หุ่นเป็นนางแบบเลย และสิ่งสำคัญนะ อันนี้ชอบมาก นิสัยน่ารัก friendly เราเลยเปิดใจให้พี่เขาแนะนำและดูแลเรา ยังไงวันนี้มีโอกาสแล้ว เราอยากให้เธออะลองนั่งคุยกันก่อน ถ้าเธอชอบนะ ค่อยตัดสินใจ เห็นไหมคะ ถ้าเรามีการโปรโมทแบบนี้เนาะ เคสก็จะรู้สึกเออเกิดความสบายใจแล้วก็เกิดความเอะใจสงสัยว่าถ้าเกิดเขาทำเขาจะได้แบบนี้ไหม ก่อนเราจะโปรโมทเพื่อความมั่นใจเนาะเราก็สามารถเข้าไปฟังลิงก์การโปรโมทรีบอร์นการโปรโมทโค้ชนะคะ กับโค้ชพี่อุ๋ยนะคะในห้อง บี ที ซี แห่งนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การถามนำนะคะ โอ้โห อันนี้ก็จำเป็นมากๆนะคะ เราควรหาจังหวะนะคะ เรื่องของถามจุดติดที่เคสมีความสงสัยนะคะ หญิงก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะ พี่เขากังวลว่าจะมีสารตกค้างไหม กินเยอะแล้วอันตรายไหมคะ หรือข้อนี้ค่ะ พี่เขาอยากรู้ว่าถ้าหยุดกินแล้วจะโยโย่ไหมคะ หรือตัวอย่างนี้ค่ะ พี่เขาไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย ถ้ากินอย่างเดียวจะเห็นผลไหม เชื่อไหมคะว่าการถามนำแบบนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ การหาจังหวะเข้าค่ะ ถ้าเราไปพูดแทรกนะคะ มันก็อาจจะเป็นการขัดขวางการสนทนานะคะ ดังนั้นเราต้องดูจังหวะดีๆนะคะ บทบาทที่สองค่ะ ตั้งใจฟังพูดเสริม นอกจากโค้ชนะคะ ที่ตั้งใจจะมาพูดให้เราแล้วนะ เราก็ต้องตั้งใจฟังด้วยว่าเราจะต้องเสริมตรงไหนนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศนะคะ ของความเป็นกันเอง มีส่วนร่วมในการสนทนานะคะ แล้วก็เรื่องที่เรามีประสบการณ์อย่างเช่นนะคะ อันนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความประทับใจสินค้าในกลุ่มรีบอร์นะคะ ว่าเราประทับใจเรื่องอะไร ผลลัพธ์ที่เราได้อะคืออะไรนะคะ สิ่งที่ควรทำระหว่างสปอนเซอร์นะคะ อันนี้ก็จำเป็นค่ะ เราควรมีสมุดปากกา iPad นะคะ เอามาวางไว้ข้างๆค่ะ ตั้งใจฟังค่ะ และจดในสิ่งที่เราต้องเอาไปใช้เนาะ พูดเสริมเชิงบวก และไม่พูดแทรกนะคะ ไม่ชวนคุยนอกเรื่อง ขัดขวางการสนทนาครั้งนี้ ไม่เดินไปเดินมาค่ะ ไม่ออกนอกจอซูมนะคะ ต้องตั้งใจฟังมากๆนะ แล้วก็สิ่งสำคัญค่ะ การปิดเสียงโทรศัพท์ กำลังคุยกันอยู่ อยู่ดีๆ โทรศัพท์เสียงดังขึ้นมา โห กำลังจะตัดสินใจซื้อแล้วนะคะ พอมีเสียงโทรศัพท์ อ้าว ลืมเลยว่าจะซื้อนะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างของการพูดเสริมนะคะ จังหวะดีๆเลยนะคะ เช่น เรากินรีบอนไปแล้ว สิบสี่ วันเห็นผลชัดมาก พุงยุบไปเลยนะคะ หรือว่าตัวอย่างนี้ค่ะ ตอนแรกนะคะ เรานึกว่ากินมื้อเดียวอ่ะจะหิว แต่สุดท้ายนะไม่หิวเลย อิ่มทั้งวันนะคะ หรือตัวอย่างสุดท้ายค่ะ รสชาติอร่อยมากแก ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลยที่เรากินมานะ เราอยากให้เธอลอง เธอต้องชอบแน่ๆ โอ้โห แค่พูดแค่นี้นะคะ เขาก็เริ่มสนใจแล้วเห็นไหมคะ บทบาทที่สามค่ะ การเตรียมอุปกรณ์และรูปถ่ายนะคะ อันนี้สำคัญค่ะ เขาไม่รู้จักหรอกค่ะว่ารีบอนคืออะไรนะคะ เราจะต้องเอารีบอนมาให้เขาดูค่ะว่าเป็นรูปร่างแบบไหน ยิ่งตัวโปรตีนเนี่ยค่ะ ของเราสะดวกเป็นซองนะคะ ฉีกแล้วชงเลยนะคะ ไม่ต้องเป็น กล่องเป็นขวดนะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ อย่างที่สองค่ะ รูปรีวิวตัวเองค่ะ ไหนบอกว่าดีไหนรูปรีวิวเธอล่ะ เราต้องมีนะคะว่าเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ รูปรีวิวใกล้เคียงกับเคสเราค่ะ เขาอาจจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งลูกห้านะคะ ที่เคยโยโย่มานะคะ เราต้องหาเคสที่ใกล้เคียงกับเขานะคะ เอามาให้เขาดูค่ะว่ามีหลักฐานจริงนะคะ และแฟ้มสปอนเซอร์ออนไลน์ค่ะ ตอนนี้ออกจากบ้านยากเนาะ ง่ายที่สุดตอนนี้เลย คือเรื่องของสปอนเซอร์ออนไลน์ค่ะ เปิดซูมก็สามารถคุยกันได้เลยนะคะ บทบาทที่สี่ค่ะ โอ้โห มาข้อสี่แล้วเนาะ Why I Join ค่ะ นี่ก็สำคัญค่ะ เราต้องคุยเรื่องอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเราต้องบอกก่อนเนาะว่าทำไมเราอะถึงมาทานรีบอน รีบอนแก้ปัญหาของเราในเรื่องของอะไรนะคะ อย่างที่สองค่ะ ทำไมเราถึงตัดสินใจทานรีบอน เรามีเหตุผลอะไรนะคะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะ ความรู้สึกระหว่างใช้ เราชอบ เรารัก และความประทับใจอะไรที่เราเกิดจากรีบอนนะคะ เราต้องถ่ายทอดให้กับเคสฟังเนาะ และอย่างที่สี่ค่ะ ผลลัพธ์ค่ะ ตอนนี้เราลดไปกี่โล แฟตเราหายไปกี่โลแล้ว ผลลัพธ์ปัจจุบันสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่ห้าค่ะ เป้าหมายเราอยากเป็นใคร เราอยากหุ่นเหมือนใคร เราอยากเหมือนดาราคนไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถเป็นผลลัพธ์ และถ้าอยากมีรายได้ด้วย เราตั้งเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่ อย่างหญิงนะคะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย กินรีบอนนะคะ หุ่นดีแล้วบอกต่อนะคะ ถ้าได้เดือนละแสนนะ โห หญิงก็แฮปปี้มากๆนะคะ หญิงก็มีตัวอย่างของการ Why Joy ให้ดูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ปัญหาเนาะ เรามีปัญหาพุงใหญ่ขาใหญ่ เคยลองอดอาหารมาแล้ว ทั้งตอนเย็น ทั้งตอนกลางวัน สุดท้ายหุ่นก็ไม่ดี แล้วก็มีความเข้าใจว่าออกกำลังกายเท่านั้นถึงจะหุ่นดี แต่พอไปออกแล้วก็ยังไม่ดีอีก สุดท้ายไม่ลด เหนื่อยฟรีอีก จนเราไปเจอกับพี่โต้เนาะ เห็นเขาหุ่นดีมากๆเลย เนี่ยดูสิ พี่เขาแนะนำโปรแกรมรีบอน ตอนนี้นะเราก็เข้าโปรแกรมมาแล้ว สามสิบ วันไขมันลดไปเลยนะ ห้ากิโล พุงยุบลงไปเยอะเลย แกเรารู้สึกว่าตัวเบาสบายมาก แล้วก็ชอบมากๆ ตอนแรกก็คิดว่าจะกินอย่างเดียว ไม่ได้คิดเรื่องของการมีรายได้ เพราะเราพูดไม่เก่ง แต่พอเราลดจริงๆแกตกใจมากๆ อยู่ดีๆ มีคนทัก ทักเยอะมาก พอเราบอกว่าเราแค่ทานรีบอน เชื่อไหม เขาก็สนใจ เราก็เลยอยากเป็นมืออาชีพ เข้าไปศึกษาโภชนาการและทำการตลาดเพิ่ม พอเรียนแล้วเราเข้าใจการดูแลตัวเองเลยว่าการตอบคำถามเวลามีคนทักอะ ต้องทำยังไง ตอนนี้นะ เราลองทำตามที่เรียนมา สอง เดือน มีรายได้ สองหมื่นห้าพัน โอ้โห ฟินมาก เพราะตอนที่เราทำงานประจำนะ กว่าจะมีเงินเดือนขึ้นอ่ะ ปีนึงอ่ะ แค่พันเดียว เห็นไหมคะว่า Why I Join นะคะ ถ้าเราสามารถพูดให้เพื่อนเราฟังแบบนี้นะคะ จะดีมากๆนะคะ ส่วน Why I Join จะพูดได้ตอนไหน ตั้งใจดีๆเลยนะคะ ตอนที่โค้ชพูดว่า ลองบอกเพื่อนหน่อยว่า หรือประโยคนี้ค่ะ แล้วอะไรทำให้เราตัดสินใจเข้าโปรแกรม Reborn โอ้โห พอจังหวะนี้นะคะ เราเข้าได้เลยค่ะ Why I Join ของเราพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่จะ Why I Join เนาะ เราไปศึกษาลิงก์ด้วยนะคะ จากโค้ชจุกจิกในคอร์ส บี ที ซี นี้นะคะว่า Why I Join Reborn ต้องพูดแนวไหนประมาณไหนนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ บทบาทที่ห้าค่ะ ฝากสื่อโทรถามแล้วก็โปรโมทรอบประชุมที่ใกล้ที่สุดนะคะ บางครั้งในการสนทนาครั้งนี้ที่มีเราสามคนเนาะ มีโค้ชเรา มีเคส แล้วก็มีตัวเรานะคะ บางครั้งค่ะ เขาอาจจะมีคำถามแต่ไม่กล้าถามเลย เราค่ะ เราต้องรีบโทรกลับไปค่ะ ถามเชิงบวกให้ความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นชอบสินค้าไหม ชอบในการแนะนำของโค้ชเราไหม ถามความคิดเห็นค่ะ ว่าเขาฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง มีข้อสงสัยอะไรบ้าง โปรโมทรอบประชุมที่ใกล้ที่สุดค่ะ ฝากลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมของ Reborn เราอยากแนะนำ Reborn เราต้องทำให้เขารู้จัก Reborn ให้ไวที่สุดนะคะ ทิปที่ควรโปรโมทนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นของ Legacy อันนี้ดีมากๆค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่า Legacy ดี แต่เราไม่บอกเขาว่า Legacy ดียังไง โดยการส่งลิงก์นะคะ เขาก็ไม่ทราบ อย่างเช่นค่ะ โปรเม ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย โชคดีจังเลยที่มีโปรเมมาใช้ผลิตภัณฑ์ Reborn ค่ะ เราส่งลิงก์นี้ไปนะคะ แล้วบอกว่า แก ขนาดโปรเมอ่ะเป็นนักกีฬา ก่อนเขาจะต้องกินอะไรแบบนี้ เขาต้องโดนประเทศไทยเนาะ ตรวจเลือดก่อน แล้วเราอ่ะเป็นคนธรรมดา ทำไมจะทานไม่ได้ในเมื่อคนของประเทศยังทานเลย ความรู้ไขมันค่ะ บางครั้งค่ะ เราอาจจะไม่ได้บอกเขาเนาะว่าไขมันเป็นยังไง อันตรายแค่ไหน ถ้าเขามีความรู้ตรงนี้ค่ะว่าความน่ากลัวของไขมันน่ะ น่ากลัวมากๆ เราต้องขยี้ค่ะ ยิ่งเขามีพุงใหญ่ๆ ท้องใหญ่ๆนะคะ ส่งลิงก์นี้ไปค่ะ ทำให้เขาเกิดความกลัวนะคะ ตัวอย่างเคสสุขภาพค่ะ เรามีตัวอย่างหลายเคสเลยเนาะ ที่สุขภาพไม่ดีมาก่อน แต่พอมารู้จักผลิตภัณฑ์ Reborn นะคะ ทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำห้าบทบาททุกข้อสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราทำได้นะคะ สิ่งที่เราจะได้รับเลยนะคะ อย่างแรกเลย เราจะมีทีมงานกี่คนก็ได้ค่ะ เราจะมีรายได้กี่แสนกี่ล้านก็ได้นะคะ และเราจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ จากทุกๆเคสนะคะ ที่เราได้ทำห้าบทบาทกับโค้ชนะคะ หญิงก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เริ่มกินใช้จากสินค้าก่อนและเป็นผลลัพธ์จากหนึ่งคนนะคะ กินดีบอกต่อ กินดีบอกต่อ จนกลายเป็นหนึ่งทีม จนตอนนี้นะคะ หญิงก็มีทีมงานนะคะ ถึงหนึ่งร้อยคนเลยนะคะ จากการที่เราได้ทำห้าบทบาทกับโค้ชแบบนี้นะคะ ในธุรกิจนี้นะคะ ถ้าเรามีความรู้พร้อมกับทักษะค่ะ ทักษะคือการออกไปทำบ่อยๆ วันนี้เราอาจจะยังโปรโมทไม่ดี โปรโมท Why I Join ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเราได้ฝึกฝนทำบ่อยๆนะคะ จนเราเกิดความชำนาญนะคะ เราก็จะสามารถทำได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ไม่มีความสำเร็จใดนะคะ เกิดจากความพยายามแค่เพียงครั้งเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ออกไปทำห้าบทบาทกับโค้ชกันค่ะ สวัสดีค่ะ